สวัสดี ตัวนี้เป็นพวงนมสิมาย่างพวงนมงัวพี่น้อง ก็ตัวนี้เสือฮ้องไห้เฮาหมัก หมักบ่ได้ใส่กระเทียมตัวนี้ใส่กระเทียมครับ นี่ ใส่แค่พริกไทยแล้วเกลือน้ำปลาครับผมซอสจักหน่อย ตัวนี้เป็นส้มด้วนหมูพี่น้อง อืมคั่น ปรุงแล้วก็คั่นให้มันเข้ากันครับผมมันสมค่ามือ ใส่มันนำค่อยแซ่บนี่ ใส่ ผงนัวครับผมน้ำปลาเกลือ รสดีหน่อยๆครับนี่ กระเทียม ข้าวเหนียวคั่นบานให้มันเข้ากันให้มันสม ตัวนี้ก็สิเป็น ผัดคะน้าหมู นี่คะน้าเฮา ตัวนี้สิใส่ใบตองนำแล้วก็กระดาษฟอยล์ครับสิมาย่างส้มด้วน ถ้าก็เป็นทอดหมูอยู่ทอดหมูทอดซี่โครงงัวหน่อย รวมกันตัวนี้ นี่ครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆกำลังนึ่งว่าหันเลยหลังเลิกงาน มาครับใส่เลยแต่ว่าตอนคั่นใส่ถุงมือคั่นอยู่พี่น้อง พวกนี้ คั่นจนเหนียวจนมันอันนี้พุ่นละ นี่ แต่ว่าเนี่ยเสือนี่จงไว้สองสามคำครับมาอันนี้ มันจงไว้หยังจงไว้อันนี้นะใบยำ <laughs> กับแจ่วขี้เพียครับผมแจ่วเพียหอมๆนี่ครับเรียบร้อยส้มด้วนเฮาย่างไฟให้หอม เดี๋ยวสิมาอันนี้เลยปิดไว้เลยบัด นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปเขาย่างเลย ครับดังทอดเรียบร้อยเดี๋ยวมาผัดคะน้าหมูเลยนี่ครับใส่พริกลงไปขั่วก่อนพี่น้อง ไฟปานกลางให้มันหอมๆก่อนค่อยใส่เนื้อนะครับใส่หมูเลย หลังจากหอมแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมาปรุงครับเดี๋ยวใส่คะน้าเฮา เดี๋ยวปิดฝาเลย นะครับมาปรุงด้วยบัด ซอส ปรุงรสพี่น้อง น้ำปลา เนาะ รสดีครับ ผงนัว แล้วใส่ผักเข้าไปเดี๋ยวมันสิดูดซึมเข้าผักเอง น้ำมันหอย ผมใส่อีก เนาะ น้ำตาล เดี๋ยวสิมาปิดฝาไว้แล้วค่อยมาใส่ผักเนาะ นะครับพอแต่หมูเขาได้ก้านแล้วก็ตามด้วยกะหล่ำ เอ้ยด้วยอันนี้เลยผักเลย นี่ ผักคะน้าครับ เดี๋ยวเขาจะมาปิดฝาไว้ เนื้อถือห่อนเดี๋ยวก็ลดลงเองพวกนี้ นะครับเดี๋ยวมาปิดฝาไว้เลย เนี่ยขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่น้ำมันหอยลงไป เดี๋ยวคนๆจักหน่อยแล้วก็ปิดฝาก็เป็นอันเรียบร้อย นี่ครับหน้าตาครับเอ้ยผัดคะน้าหมู เรียบร้อยอีกหนึ่งเมนูครับ นี่ ปิดฝาไว้เลยจักหน่อยเราก็สิมาสะดุ้งไฟสะดุ้งเนื้อเสือครับแต่ว่าอันนี้ย่างเรียบร้อยแล้วพวงนุ่ม นะครับผมได้เวลาพี่น้องเดี๋ยวเอาสมเฮาออกก่อนครับสมด่วน นะครับ สมด่วนพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆพริกห้วย บักหน้าบีบใส่จักหน่อยโอ้ย อุ้ยหอม <laughs> อยากให้กินเขาได้พี่น้องสำหรับใครเคยเห็นนี่รับรองว่าหูเลยครับ ว่าแซ่บอีหลีสมด่วนนี่ใส่หนังน้ำคั่นให้มันเป็นข้ามือครับแล้วใบตองห่อนี่โอ้สุดยอดเลย นะครับ พริกผงโห้ยจักหน่อย ทางพริกกับทางบ่พริกครับ นี่ครับหน้าหัวจักหน่อยพี่น้อง นี่โอเคเรียบร้อยครับ อืม สุดยอด นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีหุยพี่น้องเดี๋ยวมาซอยเลยครับกับพวงนุ่ม นะครับนี่โอ้ยเตเสียห้องไห้เด้อพี่น้องซอยหยำจักหน่อยแจ่วขี้เพีย ย่างพองนุ่มแล้วก็เสียห้องไห้ครับ สมดวนเฮา ตามบักฮงบ่ได้ถ่ายตอนปรุงนะพี่น้องตอนตำ ผัดหมู ทอดแตงโมครับมาครับแซ่บๆเนื้อนหลังเลิกงาน นะครับแซ่บๆเนื้อน เสียสนุกไฟสุก สมดวน อืม อ่า อืม
อืม
มาแซ่บๆ อืม
คือมีว่าสิตำบักหุ่งเป็นหยัง
พวงนมพี่น้อง
ผักบุ้ง
อืม
ผักคะน้ากับผักฮ่องกง
สีฟ้าเลยร่นหนึ่ง
แม่บอกว่า คน วันเป็นเลย มันไม่ติดปาก ผักอ่อนเลย
คือเราเปรี้ยวๆกันพี่น้องเลย
หมูอันนั้นบ่ออกจริง หมูกรอบมันต้มแห้ง
อิหยัง
หมูสามชั้นต้มแบบนี้ มันต้มแห้งมันอับ อืม อืม
พี่น้องไปเพื่อ เลียนแบบ
ห้องนี่มันเป็นหยัง
ขาเหี่ยวยังไม่เคลียร์อ่ะ
กินอะไรก็เสร็จ อืม ระบาด เข้มด่วน อืม เอาไปฟานไหนมาเจ๊
อืม
ไปฟานไหนมา
ยัง
ของห้องตรงไปฟานไหน
อืม มันก็เหลือแล้ว ไม่ต้องหมด
คุณปู่ชอบมาก
เดี๋ยว
คุณปู่ ปู่อัน บอกคน
เข้ามา
ชอบมาจากเมืองกุศิ เปิดกล่องให้เบิ่ง มากเนี่ยอยากดูน้องค่ะโตหรือยัง
หืม เนื้อแตกครับ
ก็ไม่ยอมมอง
โทรมา ผมน่าจะหาหมอเหรอ โทรมาที่แรกกดมาที่แรก ไปอยู่หมอ กลับบ้าน มันเป็นชุ่มยงเทศ
ขึ้นมา รถแท่ง
ไม่ชุ่ม ว่างมากเลย
พอครับ
อืม อืม ใส่ไม่ได้แบบไหน
ฮะ
ไปอาหารขึ้นนอก
ยัง
ต้นน้อยไม่ขอเนี้ยไปให้ ไม่ปล่อยก็ปีกหมูหรือว่า
แม่นบ่ได้ทอดให้บองว่า
ก็ มันมัน ไม่ค่อยกิน สมหมูหรือว่า ต้มไข่ข้าวเหนียว
อย่างนี้
ข้าวก่อนจะต้องพิจิ
อืม เอาสวยๆมา
ผมดำ เสียงผมหนึ่ง
เอาแบ่งให้มันจักหน่อย
อืม
สิมาเอาจักหม่ง
ไป เดี๋ยวเร็ว
อืม ก็คิดได้บ่เดียว หืม อ๋อดอก
อะไร นึกมาหรออ่ะอ่ะ
อืมขึ้น
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะขึ้นมา ขึ้นจ้ะ
มือตั้งลากขึ้นบ่ได้
เก่งสุดแล้วล่ะหนึ่งสองอึ๊บ กินอะไร
อืม เดี๋ยวพี่น้องเสียเอาให้ นมๆเลยมันๆเด้งๆ
นะ อาจารย์มันก็ควักมันไม่ควักแม่มันควักแม่มาถึง
ขึ้นมา หมาก็
มันไม่น่าขึ้นแล้วขึ้นเขาก็แก้วมาก
นั่นแหละพี่น้องคลิปนี้ไว้ตามครับ
แซ่บเลยล่ะ
ต้องว่ากัน แสบๆเหมือนกัน นะแสบๆเหมือนกันคลิปนี้ไว้ซ้ำพี่น้อง สมดวนแสบๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อหั่นให้มันเป็นแล้วก็ไปย่าง
อืมมันปลาคอยโอ้โอ้โอ้
หอมๆครับ
เจ๊
เจอกันคลิปหน้าแซ่บๆนะ
น้อยๆอ่ะ